มานะฮะ ได้เวลาโม้แล้วนะ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะฮะ วันนี้วันวันอะไรวันศุกร์แล้วเนาะ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ใครมามาเลยนะ ก็ จะอันนี้ก็จะเข้าครึ่งเดือนแล้วแหละนะครับ ก็ ใครมองหารถบ้านนะครับ รถสวยรถมือสองนะครับ ลองแวะเข้ามาดูได้นะฮะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง เลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามานะ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิตออโต้คาร์ตรงข้าม ชุมชนทสเก้านะครับ ตรงข้าม เอสโซก่อนขึ้นสะพานเสมาฟ้าคามนะครับอ่าจะซื้อจะขายจะ turn มาได้เลยครับผมนะมีคันเก่ามา turn คันใหม่ได้อย่างเนี้ย อย่างที่ผมบอกนะมีแจ๊สศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดมา turn แจ๊สสองพันสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็มีรถมาใหม่นะ เดี๋ยวรีวิวให้นะครับสวิฟ นี่อย่างสวยเลย วีออสเดี๋ยวมารีวิวคันนี้ให้สวยเหมือนกัน ก็ อ่า วีออสสองพันสิบสองตัวท็อป วันนี้ส่งมอบกันนะครับที่ซับนะครับ กับแฟนนะฮะ อ่า ใครที่พลาดคันนี้นะ โอ้โห อย่างสวยเลย สวยมากๆนะฮะ อ่าล้างพ่นเคลือบนี่ดูใหม่นะครับ นี่ ให้ดูก่อนนะ ให้ดูก่อนนะฮะ ใครที่พลาดตัวท็อปไปเอาตัวรองท็อปได้เลย ใครที่พลาดตัวรองท็อปไปเอาตัวนี้นะ ราคาเบาๆกันไปเลยนะ มีให้เลือกกันอยู่นะ แต่อย่างที่ผมบอกไป ผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้มีจบอีกคันแน่ๆสำหรับ วีออส นะครับ เพราะว่ามีเท่าที่ผมคุยเนี่ยมีพี่ๆให้กัน อ่าให้ให้ความสนใจอยู่นะครับ สองสามเคส นะครับ ให้ดูก่อนอะมา ก่อนส่งมอบกันนะฮะ <laughs> พี่ทับพี่ทับก็ดูดูประจำนะครับ ขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับติดฟิล์มดำกันสาดโอ้ยสวยมากนะนี่ นี่ดำเงานะ เห็นหมดเลยนี่ เห็นหัวร้านผมเลยนี่นี่ดู <laughs> โอเคนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไป วีออสก็ใช้ดีนะครับ ทนไม้ทนมือนะฮะ เป็นเป็นรถที่ ให้คือเป็นรถที่แบบ บนท้องถนนนะพี่สังเกตเถอะวีออสจะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ อ่า ไปไหนใครก็ใช้ วีออสนะฮะ อ่า Honda ก็ดี นะฮะคู่แข่งกันนั่นแหละ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบ นี่ให้ดูเลย จริงๆก็ดีทุกรุ่นแหละที่ผมอยู่ในนี้ผมก็เชียร์ทุกคัน <laughs> พี่จะซื้อคันไหนผมเชียร์ดีหมดแหละ <laughs> อ่าแล้วแต่ชอบคือแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะไม่มีอะไรดีกว่ากันหรอกพี่อ่า อยู่ที่เราชอบถูกใจคันไหนก็จัดไปใช่เลย นะฮะ เออนี่นั่นก็ วีออส ฮะ อ่า วีออส เจ็ดสามนะฮะ สวยไหม อ่าถ้าใครที่พลาดนะครับใครที่พลาดต้องรีบตัดสินใจนิดนึงนะครับเพราะว่า คันนี้เบิ่งเข้าแล้วก็กำลังตั้งราคานะครับปี สองพันสิบสอง เกรดรุ่นตัว E นะฮะ ทรงเดียวกันเหมือนกันล้อเหมือนกัน นะฮะแต่คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกแต่สเกิร์ตรอบคันเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็แค่นี้แหละผมจะพูดอะไรไม่รู้ลืมแต่ว่ารถสวยแจ่มเลยนะฟิล์มก็เออใครมาอะไร เดี๋ยวใครมาไม่รู้ นะแอคคอร์ดสวยมาก อ่ะ โอเคนะ นี่ให้ดูนะ ให้ดูนิดนึงนะครับเป็นน้ำจิ้มก่อนไปคลิปรีวิวฉบับเต็มกัน นะฮะ กดติดตามรอเลยนะครับสเกิร์ตนิดนึง ไม่ใช่สเกิร์ตนิดนึงสปอยเลอร์นะสมองสมองผมไปแล้ว นี่สวยเหมือนกันแต่ว่ามีพี่คนนึงอ่ะ นี่คิวทะ นะโครเมียมนะ ตัวนี้ดู สวยดีนะฮะเออ สวยดีนะ สวยมากเลยแหละนะครับเดี๋ยวรอดูรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ แจ่มเหมือนกันแต่เป็นสีบรอนซ์เงิน นะฮะแต่เป็นสีบรอนซ์เงิน นะแล้วก็ใครที่เป็นสาวกของ Suzuki นะครับก็ยังมี Suzuki Swift ที่เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะสีน้ำเงินสวยมาก นะสวยมากนานๆจะมาทีถ้าใครที่รอ Swift อยู่ไม่ควรพลาดนะครับแล้วรถสวยด้วยนะครับเหมือนมินิคูเปอร์เลยนะฮะ เออมินิคูเปอร์ผมเรียกถูกไหมมินิคูเป้ คูเปอร์สรุปมันเปอร์หรือเป้ <laughs> รีวิวคนรีวิวนี่มั่วสุดๆ นะฮะ อ่ะโอเคโอ้โหอากาศร้อนมากพี่เข้าหน้าร้อนแล้วอะ ใครที่ยังไม่มีรถนะต้อง ผมว่าต้องนิดนึงละนะฮะ จะได้ ไม่ตากแดดนะไม่ร้อนแอร์เย็นเพียงพอนะจบ นะช่วงนี้ก็ลดราคาเบาค่อนข้างเยอะราคาราวๆสองแสนต้นๆเนี่ยค่อนข้างมีเยอะพอสมควรมาเลือกได้เลย นะฮะสองแสนต้นๆกลางๆไปปลายๆมีหมด นะฮะ Suzuki Swift นะฮะอ่า แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ แล้วก็นู่นนะยาริสยาริสกำลังเข้ามานะแล้วก็กำลังจะตั้งราคานะมารอได้เลย นะยาริสคันนี้ก็ สวยอยู่ ไม่ใช่สวยอยู่สวยเลยแหละนะครับนานๆก็มาทีเหมือนกัน ยาริสคันนี้เนี่ยเป็นยาริสคันแรกที่เข้ามาในปีนี้ นะครับ จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอส่งมอบของพี่ซับแล้วกันนะครับ สักครู่ฮะ อ่ะส่งมอบ
ค่ะ โอเคนะคะ ให้ถ่ายกับน้องนะคะ น้องกินไม่ออกมาเลย เดี๋ยวเข้าด้านนี้ก็ได้ค่ะ เปิดไฟแดงนิดนึงค่ะ มองกล้องนี้นะคะพี่กล้องแอนนะมองกล้องแอน
อ้าว อ่าแฟนพี่ทับก็ดูประจำเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ นี่ ก็ happy ฮะ ไปแล้ว <laughs> ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะฮะ ดูประจำเลยเหมือนกัน ถอยก่อนครับ <laughs> ถอยก่อนพี่เดี๋ยววนโดนฟุตบาทต้องตีโค้งนิดนึง อ่าถอยหลังก่อนครับแล้ว ถอยนี่เลยแล้วก็นู่น <laughs> กวนลงตรงนี้ เนี่ยฮะมันจะเป็นฟุตบาทต้องตีโค้งนู่นเลยครับพี่แล้วก็ตีโค้งกลับมา ขอบพระคุณครับขับรถมา ไปแล้วขอบพระคุณครับ <laughs> เกือบลงตรงนี้เลย <laughs> ขอให้เฮงร่ำรวยนะครับพี่ซับแล้วก็แฟนพี่ซับด้วยนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะฮะขอบพระคุณมากครับผม ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะก็ถ้าใครที่ดูวีโก้ของพี่เอ้ยไม่ใช่วีโก้ดิวีออสนะใครที่พลาดตัวท็อปสองพันสิบสองนะครับ ก็มาดูคันนี้เลยนะเดี๋ยวกำลังตั้งราคานะ อ่า คันนี้ต่อเลยสิบสองเหมือนกัน ทรงเดียวกันโฉมเหมือนกันนะแต่คันนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะเป็นรุ่นเกรดรุ่นตัว E นั่นเองนะครับ อ่า J E G นะครับรู้สึกจะมีรุ่น S ด้วยมั้งบางทีนะผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามีแหละนะฮะ อ่า แล้วก็ แต่เดี๋ยวนี้โตโยต้าผมจำได้แล้ว มันมีรุ่น Mid รุ่นรุ่น Entry รุ่น Mid ใช่ไหม แล้วก็รุ่น High มีสามรุ่นนะฮะ อ่า ถ้าเป็นรุ่นพิเศษก็จะเป็นรุ่นแบบ ที อาร์ ดี อะไรเงี้ย จะเป็นตัวพิเศษของเขา นะฮะ ก็นี่นะ ใครที่ ดู วีออสจะมีเหลือสองคันนี้เท่านั้นนะครับ ก็ ศูนย์เจ็ด ก็จะเป็นรถราคาเบาเลยแหละนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน สองพันสิบสอง ส่วน สองพันสิบสอง ก็จะเป็นตัว เกรดรุ่นตัว E นะครับ อ่า คันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะรีวิว จากคลิปนี้นะฮะกดติดตามไว้เลยนะฮะ แล้วก็สวิฟมาใหม่นะครับ แล้วก็ยาริสนะครับ ใครที่ดูยาริส มาแล้ว นะฮะ มีคันเดียวนะน่าจะราคาเบา นะโดนใจแน่นอนนะครับ รถสวยด้วย นะ อ่ายาริสนะครับ เอ็ม จี เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนัดรับรถอาทิตย์หน้าแล้วฮะ นะฮะแล้วก็ของพี่เบนก็ น่าจะไม่มีอะไรผ่านนะครับ ผ่านส่วนอย่างที่ผมบอกไปถ้าใครที่พลาดรถ Honda City ตัวท็อป สองพันสิบหก นะฮะ ไปนู่นเลย สองพันสิบสี่ นะครับ อ่า ไป สองพันสิบสี่ เลย แล้วก็ยังมี City ราคาเบาอีกหนึ่งคันก็คือรุ่นพิเศษเป็นรุ่น Society นั่นเอง นะฮะ สองพันสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งก็คือตัวท็อปนะ สองพันสิบสอง นะฮะ อีกคันหนึ่ง นะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลย เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับ ใครสนใจนะ ส่วนรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็จะมี มิวเซเว่น ปี สองพันสิบ นะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ยังมี Toyota Avanza นะครับ ใครที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง นะ เป็นแบบเก๋งนะ อ่า ก็คันนี้นะฮะ นี่อย่างที่ผมบอกไป Toyota มันจะเป็นรุ่นตัว S ตัว J E G S อะไรเงี้ย อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปแล้ว ใครจะซื้อจะขายจะเทิร์นยังไง ส่งรูปตัวรถนะสำเนา นะเลขไมล์นะรูปหลาย ๆ มุมมานะ ทางไลน์เช็คราคาได้ไงก็จะมีทางพี่แอนติดต่อกลับนะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ ไปแล้วครับผม ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะเลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามาร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิตออโต้คาร์เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับกิจนะฮะ มาแล้วครับผม สวัสดีครับ